สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูหิมะนะคะ หิมะบนหลังคา นี่ถ่ายจากบนบ้านนะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ เมืองหิมะนะคะ เต็มไปด้วยหิมะค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือข้างล่างนะคะ บ้านยายนะคะ ก็ต้องขุดถนนนะคะ ขุดหิมะนะคะ ให้เขาเป็นทางเล็กๆเข้ามาบ้านนะคะเพื่อนๆ อันนี้มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ฝั่งทางนี้นะคะ ดูถนนนะคะ ถนนในหมู่บ้านค่ะ ตะวันก็ขึ้นเท่านี้นะคะ ประมาณนี้เห็นลำไรนะคะเพื่อนๆ พูดถึงเช้าก็ไม่เช้าแล้วนะ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเนาะ ยังนึกว่าเช้าดูนาฬิกาเอาเที่ยงนะคะ เที่ยงวันนะคะ แสงแดดเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ บ่ายโมงก็จะมืดนะคะ เริ่มมืดนะคะ พอบ่ายโมงนะคะ ให้เพื่อนๆมาดูบริเวณบ้านนะคะ อันนี้คือสวนผักยายนะคะ อันนั้นก็เป็นบ้านผักนะคะ บ้านร้อนนะ บ้านผักนะคะ เราก็จะกวาดหิมะนะคะ เพื่อนๆกวาดออก แบบเอาไปไว้ที่สวนเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดไม่กวาดนี่ก็จะเข้าบ้านไม่ได้นะคะ บ้านนะคะ บ้านหิมะ กองหิมะนะคะอันนั้น กองพะเนินเทินทึกเลยนะคะ ท่วมเลย หิมะก็จะสูงมากนะคะ กองหิมะนะคะ วันนี้มีแดดนะคะเพื่อนๆ แดดดีมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสดใส นี่คือหิมะบนหลังคานะคะ อันนี้คือถนนเลยนะคะ ถนนรถยนต์วิ่งนะคะ มาชมบ้านเมืองหิมะค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีเด็กๆออกมาเล่นหิมะกันนะคะ บนกองหิมะนะคะ เขาก็จะเล่นแบบ กระดานลื่นหรือว่าถลายลงมาจากหิมะนะคะ ก็จะมาดูกันนะคะว่า อ๋อ จะมีคน ไปซื้อของกันนะคะ เห็นเด็กนั่งข้างหน้านะคะ นี่คือวิถีชีวิตคนเมืองหนาวนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะขึ้น ซีโดนะคะ ถนนหนทางเต็มไปด้วยหิมะนะคะ สีขาว อันนี้คือสนามฟุตบอลนะคะ ดูความที่ว่าหิมะมันเยอะมากนะคะ ปีนี้ ท่วมเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็หิมะเต็มเลยค่ะ กองหิมะ อันนี้คือถนนนะคะ จะให้ดูรอยเท้าอันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นรอยเท้ากวางหรือว่ากระต่ายนะคะ ปีนขึ้นไปบน ยอดเลยนะคะ ดูสูงมากเลยนะคะเพื่อน ปีนขึ้นไปบนยอดหิมะนะคะ ดูความสูงของ หิมะนะคะเพื่อนๆ เกือบถึงยอดไม้เลย ถนนหนทางก็จะเต็มไปด้วยหิมะนะคะ ชมกองหิมะนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือคนมาเล่น กระดานเลื่อนกันตรงนี้นะคะ เด็กๆเล่นกระดานเลื่อนค่ะ